วันนี้นะคะแกมจะมาทำ empty video แรกใน Channel แกม empty video จะเป็นของที่ใช้หมดแล้ว แต่ว่าวันนี้นอกจากของที่ใช้หมดแล้วเนี่ยแกมจะเอาของที่แกมจะทิ้งมาพูดให้ฟังด้วยนะคะ มาทำรีวิว มาพูดถึงว่าแกมจะซื้อต่อไหมนะคะ นี่คือของทั้งหมดนะคะ ที่แกมจะมาพูดถึงวันนี้เนาะก็เยอะนิดนึงแต่ว่าจะพยายามพูดให้ไวที่สุดนะคะ คือ Clear Nose นะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นที่ใช้แปะจมูกอะค่ะ อันนี้จะเป็น refill คือแกมใช้หมดแล้ว ไอ้ที่มันเขาให้มากับเป็นเซตอะค่ะ ก็ซื้อมาเพิ่ม เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างจะดีเนาะ มันช่วยทำให้สิวเซียนเนี่ยลอกออกมาจากจมูกได้ดี ยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยน้ำของเขาเนี่ยเป็นสีดำใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลามันแห้งแล้วเวลาเราดึงออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีสิวเซียนเยอะขนาดไหนนะคะ อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นน้ำเช็ดหน้าของ Bioderma แกมว่าแกมจะไม่ซื้ออันนี้ต่อ เนื่องจากว่าแกมมีความรู้สึกว่าแกมใช้ขวดสีฟ้าแล้วมันเหมาะกับผิวแกมมากกว่า แกมเป็นคนที่มีผิวปกติ ค่อนไปทางผิวผสม อันนี้เหมาะกับคนที่มีผิวบอบบางนะคะ อันนั้นตัวขวดสีฟ้าเนี่ยจะทำให้แกมลบเครื่องสำอางได้สะอาดกว่า แล้วเวลาแกมลบแบบลบเครื่องสำอางที่ติดทนนานเนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยสำหรับแกมเนี่ยลบได้ดีมากเลย อันนี้ก็มีขายที่ Boots อันนี้จะเป็น Collagen Face and Eye Makeup Remover นะคะ อันนี้แกมจะไม่ซื้อต่อ เนื่องจากว่าเวลาแกมหยดเขาบนลงสำลีอะค่ะเขาเหมือนไม่ซึมเข้าสู่สำลีแล้วเวลาเราเช็ดมันดูเปื้อนๆไงไม่รู้มันดูเลอะเทอะอะมันต้องแบบค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว ถามว่าลบได้เครื่องสำอางได้ดีไหมก็ลบได้ดีนะ แต่ชอบตัว Maybelline มากกว่า ก็เลยว่าจะซื้อตัว Maybelline ต่อ อันนี้ก็คงไม่ซื้อต่อนะคะ อีกอันนึงอันนี้คือไม่ใช่สิ่งที่แกมใช้หมด แต่เป็นป้าแกมนะคะ อันนี้คือ La Roche Posay Effaclar Purifying Foaming Gel เท่าที่แกมลองใช้แล้วเนี่ย อันนี้เหมาะกับคนที่มี เขาบอกว่าอันนี้เหมาะกับคนที่มี ผิวมันแล้วก็คนที่มีผิวบอบบางนะคะ ซึ่งเวลาตอนที่แกมใช้เนี่ย มันเหมาะกับคนเขาเหมาะกับคนที่มีผิวบอบบางจริงๆ คือเวลาทาไปแล้วรู้สึกว่าเขานุ่มละมุนมาก แต่ว่าต้องระวังคือหลังจากที่ใช้อันนี้แล้วเนี่ยเขาอาจจะทำให้ผิวหน้าเราแห้งได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้มอยเจอไรเซอร์คู่ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราคาขายปกติทั่วไปเนี่ย700 อันนี้แกมซื้อมาจากร้าน Beautrium สยามสแควร์ดิจิตอลเกตเวย์ชั้น1นะคะ ราคาเขาก็ลดลงมาเหลือประมาณ 500 กว่าบาทเกือบๆ600อะค่ะ นี่คือ Biore Makeup Remover อันนี้จะเป็นโลชั่นน้ำนมทำความสะอาดลบเครื่องสำอางนะคะ อันนี้ใช้ดีแกมมีตุนอยู่ที่บ้านอีก 2 ขวด คือมันลบเครื่องสำอางได้ดีมาก คือลบได้ไวมากนะคะ ลบเครื่องสำอางเราได้ประมาณ 70%เลย หลังจากที่แกมลองใช้อันนี้แล้วเนี่ย แกมเคยลองเอาพวกน้ำเนี่ยค่ะ น้ำเช็ดหน้าเนี่ยมาลองเช็ดอีกทีนึง คือไม่มีอะไรอยู่บนผิวเลย แต่ที่แกมบอกว่า 70%เนื่องจากว่าบางมัสคาร่าบางตัวหรือว่าอายไลเนอร์บางตัวเนี่ยเขาติดทนแบบติดทนมาก อันนี้ก็เลยเอาไม่ค่อยออกนะคะ ต้องใช้แบบMake Eye Remover ของ Maybelline ที่แกมบอกอ่ะก็ใช้คู่กันนะคะ ชอบชอบชอบ อันนี้ใช้หมดมาได้นานแล้ว อันนี้คือ Maybelline นะคะ Dream Fresh BB คือแกมมีอันนี้อีกหลอดหนึ่งที่บ้าน ช่วงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เนื่องจากว่ามีรองพื้นมารอต่อคิวนะคะ ให้ลองใช้อยู่ก็เลยยังไม่ได้กลับไปแต่ชอบเนื่องจากว่าแกมชอบตัวนี้เพราะว่าเขาทำให้ผิวเนี่ยเวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยหายไปกับผิวเลย ใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 นาทีในการเกลี่ย แต่ตัวนี้จะไม่ได้ช่วยเรื่องคุมมัน แล้วก็ไม่ได้ติดทนนาน เพราะฉะนั้นใช้ primer แต่ที่แกมชอบเนี่ยเพราะว่า ลุคที่เขาได้ค่ะ มันดูสวยดีอะมันดูแบบ มันดูแบบใช้ได้ไวดีนะคะ ก็เลย ก็คิดอยู่ว่าจะไปซื้อมาเพิ่มไหมอีกหลอดนึง เดี๋ยวดูก่อนนะว่าใช้รองพื้นแบบที่ซื้อมาเนี่ยให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะได้กลับไปหาไหม แต่ก็มีอีกหลอดหนึ่งอยู่ที่บ้านไง อันนี้คือ Revlon Color Stay อันนี้คือขวดที่ 3 ขวดที่ 4 แล้วมั้ง มีอีกขวดนึงก็หมดไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะใช้ให้หมดนะคะ ก็ใช้ดีติดทนนานควบคุมความมันได้ดีนะคะ แต่ว่าใช้ตัวนี้ต้องระวังคือ ต้องเช็ดเครื่องสำอางให้สะอาด ไม่ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นสิวอุดตันแน่ๆ เพราะแกมเคยเป็นคือล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดและยิ่งตรงจมูกเนี่ย ถ้าแกมยิ่งไม่เช็ดเนี่ยมันยิ่งขึ้นได้ง่ายเลย แต่ว่าเป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่อยู่ในดวงใจแกม และแกมก็ซื้อมาแบบเป็นรองพื้น อันเดียวในกลุ่มแกมที่แกมซื้อมาประมาณแบบ3 4 5 ขวด แล้วก็ซื้อมาตลอดนะคะ Revlon ใช้ดีมาก อันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันค่ะ อันนี้คือ Mac Lightful นะคะ Marine Bright Formula Moisturizer Hydratant แกมชอบตัวนี้มาก คือแกมชอบทั้งกลิ่น ชอบทั้งเวลาทาลงไปแล้วคือเนื้อเบามากนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับครีมกันแดดนะคะ แต่เขามี SPF แค่ 30 อ่ะ ก็ ทาไปแล้วเนี่ยเนื้อบางมากเป็นเบสเนี่ยจะเป็นน้ำนะคะ เวลาทาไปแล้วเนี่ยกลืนไปกับผิวง่ายเลย ไม่มีความรู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะแล้วระหว่างวันเนี่ยคือไม่แบบมันไม่เป็นรอยขาวๆอะค่ะแกมชอบนะ แต่ว่า ราคามันแบบประมาณ1,600หรือ1,800นี่แหละ แล้วตัว Biore ที่ยังใช้อยู่ที่เป็นครีมกันแดดอะอันนั้นราคาแบบ ไม่กี่ร้อยแล้วแบบ60แล้วมี SPF 60อะแกมก็ยังไม่แน่ใจว่าแกมจะซื้ออันนี้ต่อไหม แต่แกมว่าแกมน่าจะไม่ซื้อเพราะราคามันค่อนข้างที่จะแพง แต่ชอบกลิ่นมากเลยนะ เดี๋ยวแบบยังทำใจไม่ได้เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะอันเนี้ย ต่อไปที่ใช้หมดแล้วนะคะ แกมเคยทำ favorite ไป แกมได้พูดถึงเจ้า Sephora ตัวนี้ไปนะคะ อันนี้คือ targeted eye remover swaps คือเขาจะเป็นเขาเหมือนแบบคล้ายๆสำลีอะค่ะ แล้วแบบตรงก้านอะเขาจะเป็นน้ำสีฟ้าๆที่ เวลาเราหักเนี่ย น้ำจะไหลอยู่อีกด้านนึงแล้วเราสามารถลบเครื่องสำอางได้แกมว่าอันนี้จะเหมาะกับการเดินทางมากกว่า หรือว่าคนที่ว่าเดินทางบ่อยๆ แล้วกลัวเครื่องสำอางเลย แต่ว่าตอนนี้แกมจะยังไม่ซื้อเพิ่ม เนื่องจากแกมมีความรู้สึกว่า เนื่องจากว่าเขาก็ค่อนข้างแพงนะ คือเขาใช้ดีแต่เขาก็ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับเราใช้แบบ remover ที่เป็นขวดๆอะค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจ ถ้าสมมติว่าเดินทางเนี่ย อันเนี้ยอาจจะซื้อนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ละกันนะคะ นี่แกไม่เคยพูดถึงเลย อันนี้คือ 3D Kiss White Lux นะคะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจยาสีฟันตัวนี้เนี่ย ก็ลองหาใน Google แล้วก็พิมพ์ว่า 3D Kiss พร้อมส่งดู เขาก็จะมีเว็บขึ้นมาให้ คือตัวนี้ใช้ดีมากเมื่อเทียบกับยาสีฟันทั้งชีวิตที่แกมเคยใช้มา คือตัวนี้อาจจะให้ความรู้สึกที่ว่าเผ็ดที่ปากนิดนึง เพราะว่ามันแบบเมนทอล มันเป็นแบบเมนทอลแบบเย็นๆนะเนาะ แกไม่ค่อยชอบอันนั้นเท่าไหร่ แต่แกมชอบเขาตรงที่ว่า ฟันจากที่สมมุติว่าเราแบบมีคราบติดอยู่ หรือว่าเราแปรงฟันไม่สะอาดอะค่ะ หรือมีคราบเหลืองๆเวลาเรากินกาแฟแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้เวลาใช้เนี่ยมันจะทำให้รอยเหลืองๆบนที่ฟันเนี่ยจางลง เขาไม่ได้ทำให้หายไป แต่ว่าเขาจะทำให้จางลง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีฟันขาวจริงอะลองซื้อแผ่นอะแผ่นที่ทำให้ฟันขาวมาติดดู มันยี่ห้อนี้เหมือนกันคือ แต่ว่าแกมชอบที่จะใช้แบบยาสีฟันมากกว่า เพราะมันใช้ได้ทุกวันนะคะ อีกอันนึงที่ใช้หมดนะคะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายมั้งที่แกมใช้หมด อ๋อ ยัง มีอีกนะคะ อันนี้คือ Hada Labo Moisturizer เดี๋ยวจะต้องไปซื้ออันใหม่ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปซื้ออันใหม่ เพราะพอไม่มีอันนี้แล้วรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรไป คือตอนแรกว่าจะแบบ เอ้ย เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนไปเป็นใช้มอยเจอไรเซอร์อันอื่น แต่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบ มันเหมือนชีวิตฉันขาดอะไรไปอ่ะ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวดูว่าจะซื้อขวดใหญ่เลย หรือว่าจะซื้อสูตรใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะคะ อันนี้ Hada Labo ซื้อต่อแน่นอนใช้ดี ทำให้รอยแห้งๆบนหน้าเราเนี่ยหายไปเลย คือ e.l.f eyelid primer คือใช้หมดมาได้สักพักนึงแล้วแหละ แต่เพิ่งเอามาพูดนะคะ ก็ใช้ดีใช้กับตาบนเนี่ยไม่ไหลเลย อันนี้ราคาไม่แพงราคาไม่เกิน 150 บาท ใช้กับตาบนได้ดีมาก แต่ว่าตาล่างเนี่ยตอนที่แกมใช้เนี่ยไหล เนื่องจากว่าตาล่างแกมเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นร่องๆอ่ะ มันก็เลยแบบเหมือนแบบอะไรก็เอาไม่อยู่อ่ะ แต่ก็มีแค่ primer อันเดียวที่เอาอยู่นะคะ สามารถไปดูใน favorite of the year ของแกมได้ อันนั้นคือแบบเจ๋งจริงนะคะ เป็น Biore Makeup Remover for Eye and Lips เมื่อเทียบ Biore กับตัวนี้นะคะ Biore จะใช้ลบได้ดีกว่า แล้วก็ เวลาเครื่องสำอางที่เราทาติดติดทนเนี่ยออกมาง่ายกว่านะคะ ก็ ถามว่าจะซื้อต่อไหมคิดก่อน เพราะว่าแกมซื้อมาอันนี้ขวดหนึ่งเนี่ย 95 บาท ซื้อ Maybelline ขวดใหญ่เนี่ยราคาประมาณ 129 บาท เอ้ยแกมซื้อ Maybelline ขวดเล็กเนี่ย 129 บาท คือราคาแบบไซส์มันต่างกันเยอะมาก แกมก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะซื้อตัว Biore ตัวนี้เพิ่มหรือเปล่า ใช้หมดแล้วอีกอันนึงนี่นะคะคือ Maybelline Dream Lumi คืออันนี้ใช้หมดแบบจริงจัง คือใช้จนหยดสุดท้าย ดีมากคือสามารถไฮไลท์ใต้ตาได้ แล้วก็ไฮไลท์ตรง T-zone ได้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะช่วยปกปิดได้ระดับหนึ่งกระจายแสงได้ดีมาก คืออันนี้ช่วยกระจายแสงได้ดีมาก คือมีความรู้สึกว่า คือเห็นความแตกต่างอะก่อนทาหลังทาทำให้หน้าดู bright ขึ้นดูสว่างขึ้น ตัวนี้ดีมาก นี่คือ Collection Lip Cream Moisturizing อันนี้สี Angel Delight นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะซื้อต่อไหม แต่เนื้อมันดีอะ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้แกมซื้อลิปสติกมาเยอะก็ยังไม่แน่ใจ ต่อไปเป็นของที่จะทิ้งบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ของพวกนี้บอกแกมมาได้เลยนะ แต่ว่า เพื่อนๆจะต้องเป็นคนเสียค่าส่งให้แกมหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแกมให้เลย ถ้าใครอยากได้เนี่ยแกมพร้อมที่จะให้นะคะ อันนี้คือ Mistine Color อันนี้คือ Mistine Juice Color Rich ซื้อมาเราไม่ชอบก็เลยว่าจะ ทิ้งหรือว่าจะยังไง ถ้าสมมติว่ามีใครอยากได้ก็บอกแกมมาแกมจะได้แบบไม่ต้องเสียของ เพราะแกมใช้ไปแค่ครั้งเดียวจริงๆนะคะ อันนี้ลิปสติกของ Revlon อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่า เป็นเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวที่แกมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ดีแล้วอะมันกลิ่นแบบมันเหมือนแบบกลิ่นอยู่ดีมันโชยขึ้นมาแล้วมัน กลิ่นไม่ดีเลยนะคะ ก็เลยว่าทิ้งดีกว่า อันนี้ต่อไปก็จะเป็นมาจาก Product Fail อีกแล้วนะคะ Product Fail อันนี้ก็จะเป็นของ Bisous Bisous ก็ทิ้งนะคะ ใช้ไม่ดี ใครอยากรู้เหตุผลเพราะอะไรไปดูในProduct Fail ได้ อันนี้ก็เหมือนกัน Make Up Forever ทิ้งนะคะ Laura Mercier อันนี้ก็ทิ้ง Product Fail หมดเลย แล้วก็อันนี้เหมือนกัน อันนี้คือจะเป็นของ Sivanna Colors นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้คือ Cosluxe Auto Pencil Eyeliner นะคะ ใช้อันนี้ติดทน แต่ว่าไม่ชอบตรงที่ว่าเนื้อเวลาทาไปอะค่ะ มันเหมือนแบบไปเพิ่มความหนา ให้กับเนื้อแทนที่มันจะกลืนไปเนื้อเดียวกันนะคะ มันทำให้ดูแบบ มันดูแบบหนาๆ มันดูยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ ก็เลย ทิ้งดีกว่านะคะ ไม่ชอบเท่าไหร่ อันนี้นะคะอยากได้บอกแกมมาได้ เพราะว่ามันยังใช้งานได้อยู่ แต่เนื่องจากว่าแกมบอกเลยว่าอันนี้คุณภาพเขาแบบไม่ค่อย มันไม่ใช่ไม่ได้ดีนะ มันแบบมันโอเคอะมันปานกลางอะแต่ว่าแกมีความรู้สึกว่าขนเขาเนี่ยมันเด้งไปแล้วมันยาวไปเวลาปัดแก้มเนี่ยมันแบบ control ทำให้เราแบบควบคุมแปรงเราไม่ค่อยได้ดีนักนะคะ เช่นเดียวกันกับอันนี้นะ แกมซื้อแปรงมาใหม่เป็นแปรงของ Real Technique แกมมีความรู้สึกว่า Real Technique ใช้ดีกว่า แล้ว แกมได้สั่งแปรงของ Zoeva ไป ก็เลยว่าจะจัดการกับแปรงที่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ จัดการให้สิ้นซาก แล้วก็แกมีความรู้สึกแล้วเพิ่งมาคิดได้ว่าแทนที่เราจะเสียเงินซื้อแบบแปรงเราแบบตอนแรกเราไม่กล้าลงทุนกับแปรงแพงๆไง แล้วก็เพิ่งมารู้สึกตัวได้เนี่ยซื้อแปรงที่แบบไม่ค่อยดีมาก็ตั้งเยอะแยะเนาะแทนที่จะตัดสินใจซื้อไปดีไปแบบซื้อไปทีเดียวเลยจะได้แบบไม่ต้องมานั่งเสียซ้ำเสียซ้อนนะคะนี่จะเป็นซากของของที่เพิ่งซื้อมานะคะ ก็มี Physician Formula เดี๋ยวแกมจะมาทำเหอะของ ก็อันนี้ Cosluxe ลงวิดีโอไปแล้วนะคะ มี Physician Shimmer Strips แล้วก็มี ตัวมัสคาร่านะคะ ที่แกมจะมาทำรีวิว แต่บอกก่อนตัวมัสคาร่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช้กับแกมแล้วแกมหน้ามันแล้วไหลมากนะคะ ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มีกระเป๋าจาก Real Technique ที่ว่าไม่ได้ใช้ก็เลยว่าจะทิ้งนะคะ แล้วก็มี MAC Face and Body ที่ตอนนี้กำลังใช้อยู่ มีความรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่มีผิวหน้าแห้งมากกว่า ส่วนอันนี้คือ Chanel Le Blanc Illuminating Base คืออันนี้จะทิ้งแค่เนี่ยกล่องของเขานะคะ คือ อันนี้ใช้ดีมาก Chanel อันนี้ใช้ดีมาก คือมันเป็นเนื้อที่ว่าให้ความสว่าง แต่ว่าไม่ได้มีเกล็ดแบบเม็ดๆอะแล้วทำให้หน้าดูสว่าง แกก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบเทคโนโลยีออกมายังไง คือมันดีมากนะคะ สามารถไปลองที่เคาน์เตอร์ได้ มันค่อนข้างจะดี แต่ว่าเดี๋ยวแกมคงเอามาพูดใน favorite สักวิดีโอหนึ่งอะเนาะ อ่ะ ก็หมดแล้ว อันนี้นะคะ ก็ อันไหนที่จะทิ้ง เอาดีๆ ของพวกเนี้ยที่แบบถ้าใครอยากจะลองแล้วแบบอยากจะให้แกมส่งไปให้เนี่ยก็บอกแกมมาได้เลยนะ แกมพร้อม เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วอะ แล้วแกมใช้ไปแค่ไม่กี่รอบแล้วมันรู้ความรู้สึกว่าเสียดายเงินเหมือนกัน อันนี้ก็ที่จะซื้อซ้ำนะคะ อันนี้คือมีซื้อซ้ำแล้วที่ซื้อซ้ำก็จะมีแบบ พวกนี้พวกนี้พวกนี้ อันนี้ซื้อซ้ำนะคะ ซื้อซ้ำ เนาะพวกนี้เนาะ ทิ้ง เดี๋ยวอันที่แกมจะแบบ อันที่ยังพอใช้ได้แกมจะเก็บไว้ให้เพื่อนๆละกันเผื่อใครอยากจะให้แกมลองส่งไปให้ใช้ดูนะคะนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาพูดแค่นี้แหละเผื่อใครสนใจแกมมีความรู้สึกว่าไอ้ empty video เนี่ย ตอนแรกแกมก็ไม่ค่อยชอบดูเท่าไหร่แต่แบบพอสักพักหนึ่งมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตามช่องแกมด้วยนะคะ เดี๋ยวแกมจะมีพวกรีวิวอะไรออกมานะคะ ทั้งรองพื้นทั้งอะไร ถ้าเพื่อนๆอยากให้แกมทำวิดีโออะไรเนี่ย มิ้นมาได้เลยข้างล่างนะคะ แกมพร้อมยินดีเสมอนะคะส่วนวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย